หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลจนเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจ ถึงกัน จะยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจ เมื่อท้อ แบ่งเป็นไปในยามทุกลมไม่หวั่น ต่างคนเติมใจ ให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเติม
ฉีดแล้วสบายใจ ค่ะ
แล้วตามข่าวโซเชียลที่ที่เขาออกข่าวกันให้ดูน่ากลัวได้ได้ได้เห็นบ้างไหมครับ
เห็นค่ะ ดูทุกวัน
แล้วรู้สึกกังวลกับพวกนั้นไหมครับ
ก็เฉย ๆ ค่ะ มันแล้วแต่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้รับวัคซีนครับ
แล้วเหตุผลที่เลือกสมัครรับวัคซีนเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดเราก็มีความเสี่ยงมากกว่า แต่ถ้าเราฉีดนั้นเราจะมีความปลอดภัยเยอะกว่า
เป็นไงบ้างครับฉีดแล้ว
ไม่มีอาการอะไรค่ะ ก็ไม่มีความกังวลค่ะ แล้วก็ได้รับการบริการอย่างดี คุณหมอ ฉีดได้นุ่มมาก ไม่มีความรู้สึกเลย
อืมครับ
ค่ะ
แล้วกับบรรยากาศที่โรงพยาบาลจัดมีดนตรี
ก็โอเคค่ะ เหมือนสร้างบรรยากาศผ่อนคลายให้กับคนที่มาฉีด เข้ามาก็รู้สึกว่าได้รับฟังเพลงที่ไพเราะจากเสียงขลุ่ยค่ะ
ครับแนะนำคนที่กำลังจะมานะครับว่าต้องทำไงบ้าง
ก็อยากแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากหรืออายุน้อยค่ะ อยากให้แบบพักผ่อนให้เพียงพอ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการมารับวัคซีนนะคะ มาถึงก็จะได้สบายใจทั้งคนให้บริการแล้วก็คนรับบริการอะไรอย่างเงี้ยนะกินน้ำเยอะๆนอนเยอะๆอย่าเล่นจอมือถือมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับได้ครับ
และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ จะมีเพียงพอมาให้เธอ เดียว